สวัสดีครับ Baan SomWang ครับ ที่เห็นเป็นแพ็คๆนี่ก็คือ กล่องโฟมขนาด 20 กิโลนะครับ 1แพ็คจะมี อยู่ 8 ใบนะครับ กล่องโฟมขนาด 25 กิโลนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมภายใน แพ็คหนึ่งนี่จะมี ทั้งหมด 1 ถุง 1 ถุงนี่ 1 ถุงหรือ 1 แพ็คเนี่ยจะมีทั้งหมด 6 ใบนะครับบรรจุ 6 ใบ ส่วนสีออกสีส้มนี่ก็คือลัง 20 กิโล จะมีทั้งหมด 8 ใบต่อแพ็คหรือต่อถุงนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ขนาดของ 20 กิโลกันครับนะครับ จะตั้งกล้องก่อนนะ นี่คือกล่อง 20 กิโลนะครับ ของใหม่จากโรงงานนะครับไม่ใช่กล่องมือสอง นะครับ รูปทรงก็จะเป็นแบบนี้นี่เป็นลังกล่องโฟมขนาด 20 กิโลทรงสูง เรามาดู ขนาดกันครับ ผมจะใช้ตลับเมตรวัด เราดูความยาวนะครับความยาวคือ ความยาวภายนอกคือจาก จุดนี้มาถึงจุดนี้นะครับ ได้เท่าไหร่ 48 เซนนะครับ 48 เซน กว้าง อาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับ เพราะว่าร้านอยู่ติดถนน ความกว้างนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 35 เซน อันนี้คือภายนอกนะครับ สูง เรามาดูสูงกัน สูง 30 เกือบเกือบ 32 เซนนะครับ คือนี่เป็นลังกล่องขนาด 20 กิโล เรารู้ภายนอกแล้ว เรามาดูภายในกันว่าภายในนี่คือส่วนที่เราจะบรรจุใส่ของครับว่าจะได้เท่าไหร่ วัดกันเลยครับ วัดภายในกันเลย ความลึกนะครับ ความสูงความลึกจะได้อยู่ที่ 20 ประมาณ 29 นะ 29 เซน ความลึกนะครับ ความยาว อยู่ที่เกือบเกือบ 43 เซนนะครับ เห็นไหม มาดูไกลๆนะครับ เกือบเกือบ 43 เซน ความกว้าง ความกว้างครับ 30 เซน นี่คือลังขนาด 20 กิโล ที่เราวัดไปเมื่อสักครู่มันไม่มีฝานะครับ แต่ถ้ารวมฝาเสร็จเรียบร้อยก็จะสูงขึ้นมาประมาณ 36 เซนนะครับ ก็เป็นขนาดไซส์ของกล่องโฟม 20 กิโล ขายหน้าร้าน หน้าร้านเราขายอยู่ที่ใบละ 80 บาทครับ แต่ถ้าติดตามเพจ Baan SomWang หรือช่องทาง YouTube นะครับ มาซื้อก็แจ้งบอกว่า ติดตามมาในเพจ Baan SomWang หรือช่อง YouTube ก็จะได้ราคาพิเศษใบละ 50 บาทครับ แต่ต้องมารับเอาเองนะครับ ไม่ได้จัดส่งนะครับ มีจำนวนไม่อั้นครับ อยากจะรับเท่าไหร่ก็รับ ถ้าบอกว่าติดตามเพจแล้วก็ในช่องทาง YouTube แจ้งมาว่า เป็นสมาชิกหรือได้แบบติดตามเพจติดตาม YouTube เนี่ยก็บอกเลยนะครับจะให้ราคาพิเศษใบละ 50 บาท นี่ก็ มีจำหน่ายที่ Baan SomWang โฮมโปรดักต์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมีลังขนาดต่างๆนะครับ เป็นขนาด 25 กิโลนะ หลายๆท่านอาจจะดูคลิปอย่างอื่นมาแล้ว ก็นี่คลิปนี้อาจจะแบบ บอกละเอียดนิดนึงครับ เป็นลังขนาดเกรด A นะครับเกรด A ฉีดมาจากโรงงานสดๆเลย ลองเอาไปใช้กันดูครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ